สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ สวัสดีครับทุกคน เอา มองหน้าเฉยเลย ไม่หวัดดีครับเลยเหรอ เอาหวัดดีครับก่อน หวัดดีจ้าคำแพง หวัดดีจ้าสวยๆ เร็วลูก นั่นเร็ว เอา คือเสยไผเสยมั่นบาดนี่ หวัดดีครับปอเปี๊ยะ
สวัสดีครับ
โอ้ จังสั้นตัว กินแตงโมบ่
เลขจุดธูปเด้อ 169
ไม่ คือตรงแท้ คือตรงแท้ ตรงกับเลข 169 ถูกไหม ถูกไหมปอเปี๊ยะ แม่พูดเมื่อกี้ถูกไหม ถูก
เดี๋ยวโทรศัพท์ก่อน
คำแพง ครับ สวัสดีจ้าเร็ว เด็กๆ เล่นกับเด็กๆ กับลูกชิ้น งัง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  คำแพงแกงส้ม อะไรอะเดือน เลขธูป ไหว้รถบ่วันนี้
ไหว้เบิด
ไหว้เบิดทั้งรถทั้งศาล อ๋อ พุ้นน่ะ ไก่ตัวบักใหญ่ๆ หนึ่ง
ไปเบิด
เฮ็ดเบิดเลยเทื่อเดียว
เพราะว่าเฮ็ดเทื่อเดียวนะ รวม
หลาย อยู่ไสเลขธูป ไปเบิ่งเลขธูปก่อนนะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว ล่มแล้ว
เออ แต่ว่าเดี๋ยวมันไม่โทรศัพท์
มันได้ 196
196 เลขฝันในพหัส 946 964
นี่เดี๋ยวถ่ายรูปไปอยู่
อยู่ใส่ ผู้ใดอยากเอาไปเป็นแนวทางฮานอย หรือว่ารัฐบาลไทย หรือว่าออมสินก็ได้เนาะ มันมีหลายแนวทางมื้อนี้นะ ซื้อไปเรื่อยๆ แม่น เพราะว่า 9669 นี่มันหลายตรงกับหลาย มื้อเช้าข้อยไปใส่บาตร ปู่ปันเพิ่นว่า ซื้อตัวเดียวนี่ล่ะ 694 ว่าซั่น กลับเอาปีนเอาเพิ่นว่า อะไรคำแพง ทำไมสวยจังเลย วันนี้พี่ปาแห่เสร็จหรือยัง ยังบ่เสร็จเลย กำลังมาบ่ จะดูรูปเลขธูปอาเดือนเพิ่นไหว้รถ มีเอฟซีถามว่า ทะเบียนรถพหัสกับเดือนสกาวตัวไหนว่าซั่น ว้าว งามแท้
เคยซื้อ 996 661 เฮ้ย บ่แม่น 991
661 เออ
เพราะว่าเลข แต่ว่าเลขเบิ้ล 69 เป็นเลข
แม่น
แต่ก็ซื้อไว้อยู่
ซื้ออยู่ 99 กับ 66 นะ
เออ 99 66
แต่ว่า 91 ยังบ่ได้ซื้อ 61 ก็ยังบ่ได้ซื้อ มีอาจารย์บอกซื้อติดหนึ่งไว้ เพิ่นว่าซื้อติดหนึ่งไว้เด้อว่าซั่น
เอาห้องกระดับหนึ่ง
บ่
แกงแดงห้องซื้อตามห้องนี่ล่ะ
เออ ซื้อตามดวงไผดวงมันเนาะ อะไรคะ
เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวทำกับข้าว
หนูจะเอาอะไรคะ
กินไก่ เอาไก่ทำไมเป็นอย่างนี้สองตัว
ต้มกัน ต้มกัน
กล่อมก่อน ไปเบิ่งตัวเลขสรุปฮานอยนำกันเนาะ ส่วนรัฐบาลไทยก็ลงให้ไปแล้วเนาะ ของทุกๆเซียน ทุกๆอาจารย์ อาเดือน เจ้าอย่าลืมเด้อ ปอเปียะบอกข่อยเมื่อวานนี่ตอนแลงกินข้าว มันบอก 051 นะคะ ไหวบ่น้อบาดนี้ ไหวบ่น้อ เป็นสาย <laughs> ข่อยก็ซื้อคือกัน <laughs> จะไปไหนคะคำแพง เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เอา เดี๋ยวจะพาเอฟซีไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ เพราะว่าคำแพงวนแล้วค่ะ คำแพงวนแล้วค่ะ ผู้ใดจะสั่งจองครีมแคลเซียมเนาะ สั่งจองมาได้ค่ะ เซรั่มกันแดดเนาะ เพราะว่าส่งให้ทุกมื้อค่ะ ส่งด่วนค่ะ นี่ค่ะ ปลายทางโอนจองได้ทุกทางเนาะค่ะ นี่ค่ะ ของพร้อมส่งทุกวันค่ะเนาะ ตามนี้ค่ะ นะคะ มาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ แนวทางฮานอย เมื่อวานนี้เนาะ วันที่ 30 อยู่ไหนเนาะ บ้านหนองแค นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ ฮานอยของแม่ลิ้วค่ะ จับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ แต่ว่าตัววิ่งตัวรูดมาเนาะ 6 ก็คือ 65 64 เนาะ 7 ตัวประกบก็มาด้วยกันก็คือ 79 เนาะ นี่ค่ะ 8 บ่มาเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ ส่วนของอาจารย์ไสวค่ะ เมื่อวานนี้ว่าจะตามอยู่ แม่เพ็ญว่าจะตาม แม่เพ็ญบ่ได้ตามเนาะ เข้าสองนอยเนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญคาเฮ็ดกับข้าวอยู่เมื่อวานนี้ก็เลยบ่ได้ซื้อค่ะ เสียดายแฮงค่ะ ว่าจะซื้อมักอยู่เด้ เพราะว่าเห็นอาจารย์ให้มา 2 3 4 ตรงกับทะเบียนบ้านเจ้าของเนาะ มักอยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อค่ะ นี่ค่ะ 34 เข้าที่นอยพิเศษ ส่วน 26 เข้านอยปกติเนาะ ของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้เนาะ วิ่งรูดมาสองตัวเลยเนาะ 3 กับ 2 ค่ะ นี่ค่ะ เสียดายแฮงค่ะ เสียดาย เสียดาย คิดดูเด้ ว่าจะซื้อ จะซื้อ แต่ว่าเฮ็ดกับข้าวเลยบ่ได้ซื้อค่ะ ส่วนฮานอยของตาปากน้ำโพ นอยแยก 9 กับ 2 นอยพิเศษบ่เข้าเนาะ นอยปกติ 6 กับ 9 ก็มาที่ 9 แต่ว่าจับคู่บ่เข้า นอย VIP 8 กับ 1 บ่เข้าค่ะ นอยรวมค่ะ นอยรวมของตาปากน้ำโพ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ นี่ค่ะ จับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนฮานอยของเซียนศรีสะเกษค่ะ เมื่อวานนี้ 6 เม็ดเดียวเนาะ เพิ่นเน้นให้อยู่ที่นอยปกติค่ะ นี่ค่ะ สามตัวมา โต๊ดเนาะ มาโต๊ดเลขออก 426 เซียนศรีสะเกษให้ 264 เนาะ นี่ค่ะ อะไรคะ ไปไหน ค่ะ จ้า จ้า จะไปอยู่ จะพาไปอยู่ ปา ปา คนนะ คนนะ มือ เดี๋ยวแม่ทำคลิปเสร็จก่อน แม่พาไปค่ะ แป๊บนึงค่ะ ไปหาพี่ปาเนาะ ไปดูพี่ปาเนาะ
ไปเล่นกับพี่ปอเปี๊ยะก่อน
เล่นรอนะ เดี๋ยวแม่ไป พาไปนะ นี่ค่ะ นอยปกติเนาะ ของเซียนศรีสะเกษเข้าสามตัวโต๊ดค่ะ ส่วนนอย VIP ค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ ก็คือ 64 กับ 65 เนาะ 64 กับ 65 เนาะ บนล่างเลยเนาะค่ะ ของเซียนศรีสะเกษเข้าสองนอยเนาะ คือนอยปกติเข้าสามตัวโต๊ด นอย VIP ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะเนาะ นี่ค่ะ ของเซียนศรีสะเกษค่ะ เพราะว่าเพิ่นเน้นนอยปกติมาหานอย VIP เนาะ ซื้อเล่นได้ทั้งสามนอย แต่เพิ่นว่าเน้นที่นอยปกติและก็ VIP เนาะ ส่วนของปู่ 40 ค่ะ 1 กับ 2 1 กับ 2 ก็มาที่ 2 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ บ่มี 26 จ้า <laughs> ป้าเพิ่นชวนไปหาพี่ปาเพิ่นค่ะ เดี๋ยวแม่พาไปอยู่ ในทำงานอยู่ค่ะ ฮานอยของเซียนเชียงใหม่ 4 กับ 9 เนาะ มาทั้งสองตัวค่ะ ตัววิ่งตัวรูด จับคู่เข้าที่ 43 เนาะ นอยปกติเข้านอยเดี่ยวค่ะเนาะ แต่ว่าตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวค่ะเนาะ ส่วนของเซียนโคราชให้มา 1 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าที่ 2 เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนของพี่ประหัสให้มา 3 กับ 4 วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัว จับคู่เข้า 34 นอยพิเศษ แล้วก็ 45 นอยพิเศษเนาะ เข้าบนล่างเนาะ นอยพิเศษของพี่ประหัสเนาะ เข้านอยเดี่ยว แต่ว่าเข้าบนล่างเนาะ เด้งบนล่างค่ะ เอา ได้ของวันที่ 30 ไปแล้ว มาเบิ่งแนวทางของวันที่ 1 กันเนาะ วันนี้ค่ะ วันนี้ขอให้ปังๆ ทุกคนเด้อเนาะ ทุกแนวทาง แนวทางใดก็ขอให้ทุกคนโชคหมาน แม่เพ็ญเปิดโชคเปิดลาภให้แล้วเนาะ เปิดดวงให้ทั้งทุกคนแล้วเนาะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเนาะค่ะ เอา วันนี้ค่ะ วันนี้วันที่ 1 ค่ะ ธันวาคม 2566 ฮานอยของเซียนเชียงใหม่เนาะ วิ่งรูด 8 กับ 9 เน้นที่ 9 รอง 8 เนาะ จับคู่ที่ 81 82 83 84 91 92 93 94 เน้นที่ 82 84 แล้วก็ 93 94 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่ค่ะ วิ่งรูด 8 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 9 ค่ะ จับคู่ 81 82 83 84 91 92 93 94 เนาะ เน้นที่ 82 84 แล้วก็ 93 94 ค่ะ ได้ของเซียนเชียงใหม่แล้วค่ะ ไปต่อค่ะ ของเซียนโคราชวันนี้ค่ะ วิ่งรูดฮานอย 1 กับ 7 เนาะ เน้นที่ 7 รอง 1 ค่ะ จับคู่ 14 15 16 17 74 76 78 70 เน้นที่ 16 17 แล้วก็ 76 78 เนาะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 7 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 7 จับคู่ 14 15 16 17 74 76 78 70 เน้นที่ 16 แล้วก็ 17 76 แล้วก็ 78 เนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่แล้วก็เซียนโคราชเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ ของเซียนเชียงใหม่แล้วก็เซียนโคราชเนาะ ฮานอยวันนี้ค่ะ ฮานอยวันนี้ ได้แล้วค่ะ พาไปต่อเนาะ ของพี่พหัสค่ะ ลาว ฮานอยของพี่พหัสวันนี้ ให้มาวิ่งรูด 9 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นที่ 9 รอง 2 เนาะ จับคู่ 91 92 93 94 21 22 23 24 ค่ะ เน้นที่ 93 94 แล้วก็ 23 24 เนาะ แนวทางฮานอยของพี่พหัสวันนี้ วิ่งรูด 9 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 9 รอง 2 จับคู่ให้ 91 92 93 94 21 22 23 24 เน้นที่ 93 แล้วก็ 94 23 แล้วก็ 24 ค่ะ เนาะ ได้ของพี่พหัสแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ ของตาปากน้ำโพ ฮานอยแยกเนาะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ นอยพิเศษให้มา 1 กับ 4 เนาะ จับคู่ 19 12 49 42 ส่วนนอยปกติรูด 8 กับ 1 จับคู่ 82 85 12 15 นอย VIP รูด 3 กับ 6 จับคู่ 32 35 62 65 ค่ะ เนาะ แนวทางฮานอยของตาปากน้ำโพ ฮานอยแยกเนาะ นอยพิเศษให้มา 1 กับ 4 จับคู่ 19 12 49 42 นอยปกติรูด 8 กับ 1 จับคู่ 82 85 12 15 นอย VIP รูด 3 กับ 6 จับคู่ 32 35 62 65 ค่ะ เนาะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ แล้วก็ฮานอยรวมของพี่พหัสค่ะเนาะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้ว แม่เพ็ญจะพาเอฟซีไปต่อเนาะ ยังมีหลายๆ อาจารย์อยู่เนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ฮานอยรวมค่ะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะ วิ่งรูด 8 กับ 1 ค่ะ จับคู่ 82 84 85 89 12 14 15 19 เนาะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้ วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 1 ค่ะ 82 84 85 89 12 14 15 19 ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาต่อค่ะ ของอาจารย์ไสววันนี้ฮานอย ให้มาวิ่งรูดสูตรสองตัวได้มา 2 กับ 1 สูตรตัวเดียวก็ได้มา 6 เนาะ ตัวประกบก็มี 4 มี 5 มี 6 มี 7 มี 9 อย่าลืมว่าตัวประกบของอาจารย์ไสวจะชอบมาด้วยกันเนาะ ส่วนสามตัววันนี้ให้มา 231 ค่ะ 231 เนาะ สองตัวมี 31 23 34 42 41 22 33 แล้วก็ 11 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของอาจารย์ไสว วิ่งรูดสูตรสองตัวได้มา 2 กับ 1 สูตรตัวเดียวได้มา 6 ตัวประกบก็มา 4 5 6 7 9 เนาะ สามตัวมี 231 สองตัวมี 31 23 34 42 41 22 33 แล้วก็ 11 ค่ะ เนาะ เอามาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แนวทางฮานอยรวมของตาปากน้ำโพแล้วก็ของอาจารย์ไสวค่ะ เนาะ แคปหน้าจอเอาค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้วก็จะพาไปต่อเนาะ ของตาปากน้ำโพและอาจารย์ไสวได้แล้วเนาะ ไปต่อค่ะ ต่อของผู้ใดเนาะบาดนี้ ของเซียนศรีสะเกษค่ะ วันนี้ค่ะ ฮานอยของเซียนศรีสะเกษให้มาเนาะ วิ่งรูดบนล่างค่ะ วันนี้ 9 กับ 6 ค่ะ วันนี้ให้มาสองตัว 9 กับ 6 เนาะ เล่นได้สามนอย เน้นที่นอยปกติแล้วก็ VIP เนาะ ของเพิ่นเนาะ สามตัววันนี้มี 692 694 เนาะ เมื่อวานนี้เข้าที่สามตัวโต๊ดเนาะ ของเพิ่นเนาะ ส่วน VIP ก็เข้าบนล่างเนาะของเพิ่นค่ะ สองตัวก็มี 92 94 95 62 63 69 แล้วก็ 66 99 เนาะ กันเบิ้ล เน้นที่ 92 แล้วก็ 69 ค่ะ ฮานอยของเซียนศรีสะเกษวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 6 จับคู่ 692 694 เนาะ สามตัวเนาะ สองตัวก็มี 92 94 95 62 63 69 แล้วก็ 66 แล้วก็ 99 เนาะ นี่ค่ะ เน้นที่ 92 แล้วก็ 69 ค่ะ ได้ของเซียนศรีสะเกษแล้ว มาต่อของแม่ลิ้วค่ะ แม่ลิ้ว แม่ลิ้วให้มาวันนี้ฮานอย วิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 8 เนาะ 7 กับ 8 ค่ะ จับคู่ให้ 58 78 75 71 72 73 76 แล้วก็ 81 82 83 ค่ะ ฮานอยของแม่ลิ้ววันนี้ วิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 8 เนาะ จับคู่ 58 78 75 71 แล้วก็ 72 73 76 81 82 83 ค่ะ ของแม่ลิ้วเนาะ วันนี้ได้ครบทุกเซียนแล้ว เหลือแค่ของปู่ 40 เนาะ ของปู่ 40 จะมาตอนใดเนาะ มื้อนี้เพิ่นอาจจะมีธุระหลายเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อเลขออก คนอาจจะไปเปิดดวงกับเพิ่นเนาะ ก็บ่ฮู้ บางเทื่อมาเร็วก็จะลงพร้อมลาวพัฒนาให้เด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของแม่ลิ้วแล้วก็เซียนศรีสะเกษวันนี้นะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนแตกบนแตกล่างแตกสามน้อยเนาะค่ะ สามตัวโต๊ดคือแบบเมื่อวานนี้เนาะ มีแฮงเลยแหละเนาะค่ะ เอฟซี เอาสามตัวเต็งโต๊ดไปเลยเนาะ ได้แล้วค่ะ ครบแล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ จ้า วันนี้คำแพงกับแม่น้องคำแพง แล้วก็ครอบครัวเรามีโชคไปด้วยกันนะคะเนาะ คำแพงเนาะ โอเคไหม โอเค เออ โอเค จังซี่ตัว นี่ค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมค่ะ สั่งได้เนาะ บ้านเก่า ร้านเก่าเจ้าเดิม อย่าลืมค่ะเนาะ ใช้บริการได้ทุกเมื่อทุกเวลา คำแพง บ๊ายบาย คำแพงจ๋า บ๊ายบายก่อน โอ้ย เหลียวหน้ามาแน่ บ๊ายบายก็ได้ ค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ